อาหารของเด็กและครูเป็นทาโก้นะคะ เนี่ยเป็นผักสลัด แล้วก็เป็นซอส ซอสเต้าหู้ เราจะมีสองด้านนะคะ อันนี้ของด้านเด็กเด็ก เดี๋ยวเด็กๆก็จะออกมาทานทางนั้น สองด้าน อันนี้ของฝั่งคุณครู อันนี้เป็นซอส ซอสเต้าหู้ อันนี้ก็ซอสเต้าหู้ อันนี้เป็นมังสวิรัติ อันนี้เป็นซอส ซอสแดง แล้วก็นม ขนมปังต่างๆ